เอ้ย
เฮ้ยไม่ตายด้วยเหี้ยมันไม่ตายด้วย
ไอ้เพมจัดดิเพมมันไม่ตายเนี่ยจัดดิ
มันไม่ตายเหี้ยมันตาย แป๊บนึงเปิดแอร์ก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหืมแม่งเดินมาจากที่มืดชุดมึงก็มืดพอทนอยู่แล้ว
แล้วเปล่า
ตัวทีโพสเนี่ย
เออแต่มันทีโพสว่ะ เอ้ย
มีน้ำกรด
เหี้ยสารน้ำแม่งเป็นสารน้ำแม่งเป็นกรดเหี้ยสารเคมี
เสียเลือดเสียเลือดเสียเลือด
ไม่หนึ่ง เอกไม่ครบอ่ะ
มึงจะ ลงไปเดินเล่นทำไมอะ
โอ้
โอ้ยเปรตแม่งน่ากลัวผีอีกเหี้ย
อะไรมันยังไม่มีอะไรเลย
มันยังไม่เป็นไรมันยังไม่เป็นไรมันยังไม่เป็นไร
เหี้ยกดคีย์บอร์ดใหญ่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยตด
เฮ้ยเฮ้ย
เปรมตดทำไม
มันตัวเอง
อ๋อ
โอ้หน้าขาวแฟดแบงแฟดแบง
ยาสลบไป
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเผาได้
เฮ้ย
แล้วก็ติดกันอีกแล้ว
murder ฆาตกร
ไอ้เหี้ยมันย้อนอดีตมันย้อนอดีต เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้เหี้ยเนี่ยยืนข้างประตู เวลาใครไปใกล้มึงมึงทีโพสใส่ตลอดเลย
ไม่ชอบให้เขาแก่
And other ones to follow the rules. Let's
มียาด้วย
เนี่ยไฟฉาย
ไหนเอาได้ละ นี่ปุ่มแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เลือดเลือด
มันลงไปแล้ว
ไหนอะ เอ้าคุณลงแล้วลงแล้ว ตามตายเลย
ตาม
เอา ตาย
เอาเหี้ยหลอก หลอกตาย
บอกคือบอกฆ่าตัวตายเอ้า
เฮ้ยไม่ใช่มันไปอีกแบบหนึ่งเลย
เอา เฮ้ย เออมันน่าจะต้องลงอยู่แล้ววะ เอ้า
เฮ้ย
ดักตุ๊บเลย
ทำไมมันน่าเกลียดจังอ่ะห้องคนน่าเกลียดเลย
มันเป็นที่อะไรลำไส้กระเพาะอะไรเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยว้าวว้าว
อ๋อ
โอ้ยอุ้ยแบบนี้แบบนี้แบบไฮเทค
ไปทางเดิมก่อนทางเดิมก่อนทางเดิมก่อน
แบบไฮแท็ก กูเกลียดหน้ามึงมากเลยว่ะไอ้เหี้ย
รอพี่กัน
มึงโกรธโดนโกรธโดน ขึ้นมาดิขึ้นมา เฮ้ยมึงไปกดอะไรอ่ะ
ไม่ได้กดไม่มีอะไรให้กด
เฮ้ยตรงนี้มีช่องแอร์
นี่ไง
โทษแดงโทษแดง
ท่อแดงมาแล้ว กูเอง
โหเฟรมตูดมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายนะตายนะโอ้ยโอ้โหตูดมากี่มะ
เย้
มาเฟรมหมอมึงเลยเนี่ย โอ้ หนึ่งสองโอเครู้ละ
เฮ้ยมึงไปไกลนี่ กูเกลียดหน้ามึงมากตอนมึงเอาหน้ามาใกล้กูเนี่ยพี่ดูนี่น่ากลัววะลิงอาฆาต
อะไรอ่ะ นั่นเลย
ได้อะไรมาไม่รู้
ทำไมตัวมีแต่เลือดวะ
ตัวไหน
พีทอะ
ไปฆ่าคนมา
อุ้ย
พีทเอาไว้ไหนดิ
ฮะ
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหน
หันไปข้างหลังอะหลุมศพเต็มเลยนะเอาไปทิ้งเลยโยนไปเลย
ขยับไปได้นะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย เหี้ยแข็งแกร่งจัด แทงตัวแทง
มีวิธีง่ายกว่าเว้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้จะติดใช่ไหม
นมโผล่มาเลย
มองแต่นม
ดูไปอย่างเดียวแม่งเลือดเที่ยเหมือนแดกขี้มา
ถึง
นี่เปิดไฟแล้วมันไม่เห็นนะลองปิดไฟเลยเหมือนเลอะขี้ไปเลยตัวมือเหี้ยปัญญาอ่อนวะ กาว
บักเกม
วันวัน
เฮ้ยมาทำเหี้ยรถเลย
วัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกู
โอ้โหเห็นเหี้ยแล้วเมื่อกี้เอ้า
กูมองไม่เห็นด้วยจริง
กระดานอ่ะ
เออมีคนโดนรถชนตายเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย 3D จัดเหี้ยแม่งทะลุนอกจอเลย
เฮ้ย หายไปแล้ว นี่
เป็นเหี้ยเลย เอ้า เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
ยิงดิ เหี้ยลิงเก็บหมดเลยวะ เปไปบอสเต็มเลยน่ะ นั่นเขายืนจ้องตาอะไรกันวะ เข้าไปกดดิไหนๆก็เข้าไปแล้ว อย่างโง่
แล้วคนมันเข้าแล้วก็กระโดด
พีใครมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเข้าได้ว่ะ
น่ากลัวไอ้เหี้ย
ไปไป
ควาย
ไป เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว มันเขียนว่าเฮลเนี่ย
ลุกไปดิลุกไปดิ
เอว
เฮลเหี้ยอะไรมึงตายเลยสัส
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เอ้า นี่บอลเนี่ยรหัสเนี่ย 3218เนี่ยใช่ป่ะ
เนี่ย
เราเลย
เอาลอง
ลองนี่
มึงกดถูกไหมเนี่ย มึงทำเป็นไหมเนี่ยเฮ้ย เอ้าเหี้ยแค่นี้เหรอ อุ้ย เหี้ยตกใจจัด โอ้ เหี้ยแม่งตกใจจัดจนเผลอกดไมค์ในเกมเลยบอส เหี้ยอะไรเลยเหี้ยจำสแกร์รถเหี้ยยาอ่อนชิบหาย
6 4 9 6 4 8 6 4 9 6 4 8.
เปลี่ยนไป